เหนื่อยจังเลย อะไรนะ รักบี้เหรอครับ ฝากเอาทิชชู่ไปซับที่บ้านด้วย วันนี้เทศกาลแห่งความรักนะครับ เห็นหลายๆคนที่บอกใส่เสื้อแดงมา ใส่เสื้อชมพูมาแดงก็ตรุษจีนชมพูก็วาเลนไทน์ใช่ไหม อะไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยใส่สีแดงมามันก็เขาเป็นรองเท้านะฮะ ก็มีเท่านี้เออ ถ้าไม่พอเหรอครับ ก็จะมีปากที่แดงนะฮะ พอไหมครับ ไม่พอ งั้นเดี๋ยวผมไปให้จิโกหน้าปากซอยต่อยปากกันนะฮะ มันจะได้ขึ้นเลือดเลยนะ สีชมพูสีแห่งความรักนะครับวันนี้ ผมก็คงจะไม่มีสีชมพูมานะครับแม้แต่เกงในคงไม่ใช่สีชมพูนะฮะ ที่จะชมพูก็คงมีแต่อย่างนี้เลยครับ หมายถึงหัวนมครับ ก็ยังชมพูกันอยู่นะฮะ หัวใจหายไปแล้วว่าหัวใจ ผมได้ให้ชาวเยาวราชไปหมดแล้วครับ เปลี่ยนจากเสียงกรี๊ดเป็นแบงค์พันได้หรือไม่ แม่ อยากได้แป๊ะเอียอะไรนะครับ เจียวจ้าวเจียวจ้าวนี่ตลาดปากคลอง เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมครับวันนี้นะฮะถึงแม้จะมีค่าตัวอยู่แล้วแต่ว่าคนงกเงก็งกนะครับ จะยื่นเงินขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะครับถามชาวเยาวราชนิดนึงดีกว่าว่ามีใครติดตามผลงานละครของผมบ้างครับ แน่ใจนะครับ ชื่อละครว่าอะไรที่จบไปแล้ว